ลิซ่าขอรัฐบาลภูมิใจไทย ใช้ สี่ เดือนศึกษาผลกระทบแลนด์บริดจ์ เอ จะ สี่ เดือนไหมนะ <laughs> อ่ะ คุณสสผู้ทรงเกียรติครับ จะได้ สี่ เดือนไหมครับ สี่ เดือนจะพอเหรอครับผมในการที่จะศึกษาแลนด์บริดจ์นะฮะ ผมว่านะให้อีก สอง ปีเผลอๆก็ยังไม่พอนะครับ จนจบสมัยเลือกตั้งครั้งใหม่ก็อาจจะยังไม่พอนะครับผม เพราะเห็นว่าตอนที่เพื่อไทยทำนะฮะ เพื่อไทยเสนอนะครับ ก็ขวางสุดลิ่มทิ่มประตูนะฮะ แหม พอมาตอนนี้นะครับผม ภูมิใจไทยนะฮะ พรรคที่ตัวเองนะฮะ ถวายพานขึ้นไปให้เขาเป็นนายกนะครับผม แหม มีการมาแนะบอก ใช้เวลา สี่ เดือนศึกษาผลกระทบแลนด์บริดจ์ให้ดี อ่ะ ไม่ได้ขวางแล้วนี่ แต่แนะให้ศึกษาให้ดี คือยังไงครับ จะให้เขาทำใช่ไหม แหม คุยกันซะดิบดี ผ่านฉลุยเลยนะ ตอนเป็นเพื่อไทยนี่ขวาง โอ้โห ลูกช่างขวางนะ <laughs> อ่ะ ก็ตามนั้น ทุกคนคิดเห็นว่าไง อ่ะ ลองคอมเมนต์กันมาดู แม่ มันจะชาติอะไรขนาดนี้นะ ไปหัวกันมาตั้งนานอะไรก็ไม่บอก แม่